วิธีการตรวจเช็คว่าเพจหรือเฟสเราเปิดสร้างเมื่อใด มาดูกันครับ แตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนของเฟซส่วนตัว จากนั้นแตะไปที่โปรไฟล์ แล้วเลื่อนขึ้นไปเล็กน้อย แตะไปที่โปรไฟล์ที่เป็นเฟซนะครับ เป็นเฟซแตะเข้าไปโปรไฟล์ครีเอเตอร์ก็จะเห็นไหมครับ สร้างเมื่อณสารพัดคลิป 5 มิถุนายน 2021 นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูของเพจครับ แตะเข้าไป เลือกเพจ คนพิการเล่าเรื่องสลับมาสู่เพจ คนพิการเล่าเรื่อง แล้วแตะไปที่โปรไฟล์มุมขวาบน จากนั้นแตะไปที่โปรไฟล์ แล้วเลื่อนขึ้นไปข้างบน เลือกรายละเอียดเพจ Creator Digital แตะเข้าไป จากนั้นก็ขึ้นคำว่าเห็นไหมครับ สร้างเมื่อคนพิการเล่าเรื่อง 22 กรกฎาคม 2023 เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการตรวจสอบตรวจเช็คว่าทั้งเพจและเฟซเราสร้างเมื่อใดครับ